ข่าวด่วนจ้ะพี่น้องเอ๋ย ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้รับจดหมายค่ะ ทางบอสบิ๊กว่าเป็นจดหมายศาลหรือจดหมายอะไร มาชมคลิปพร้อมกันค่ะพี่น้อง
วันนี้ได้รับจดหมายนะครับผมจากไหน ไม่รู้ ดูก่อนว่าหมายศาลมาหรือเปล่า จะเป็นหมายศาลหรือหมายอะไร ป๊าเหนียวตึงให้
เราเก็บไว้ไหม แล้วก็อัดใหม่
ได้
อ๋อ ได้แล้วไง
ธรรมชาติโดยเรียว
เออ เออ
แล้วมันเหนียวอีเลย
โอเค
เรียนผู้จัดการโบ๊ท โตเกียวมิวสิก 19 กันยา พุทธศักราช 2568 จากทีมงานสถานีลูกทุ่งสเตชันทีวี ขออนุญาตแจ้งให้ทราบว่าเราได้จัดกิจกรรมลูกทุ่งสเตชันอวอร์ด 2025 โดยมีจุดประสงค์ในการหาที่สุดของศิลปินลูกทุ่งแห่งปี ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาทางสถานีได้เปิดช่องทาง SMS ให้ผู้ชมได้เสนอรายชื่อ และนั่นก็คือ น้องยูริ โตเกียวมิวสิก เป็นหนึ่งในผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นจำนวนมาก และมีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป นั่นก็คือรอบโหวต โดยจะให้แฟนๆโหวตทาง SMS โดยใครที่มีคะแนนสูงสุดจะได้เป็นศิลปินสุดยอดแห่งปี 2568 ทางเราขออนุญาตให้ยูริ โตเกียวมิวสิกเป็นตัวแทนในการโหวตศิลปินลูกทุ่งแห่งปี จึงทำเรื่องมาขออนุญาตกับทางค่าย เพื่อเป็นอีกหนึ่งรายชื่อ เพื่อเสนอในการโหวตรอบสุดท้าย และประกาศรางวัล หากอนุญาตให้ติดต่อกับตึงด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 ึงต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 ึง โอเค จะส่งตัวไป ปีนี้ขอที่หนึ่งแล้วกันนะ ลูกทุ่งสเตชันทีวีอวอร์ด แล้วเจอกัน
อ๋อค่ะพี่น้อง ทางบอสบิ๊กได้รับจดหมายจากลูกทุ่งสเตชันทีวีนะคะพี่น้อง เชิญทางน้องยูริค่ะพี่น้องนะคะ เพื่อที่นะคะพี่น้องเข้าร่วมโหวตนำค่ะ ปีนี้บอสบิ๊กขอที่หนึ่งเด้อ น้องยูริได้เข้าชิงนะคะพี่น้อง ครั้งละ 3 บาทเท่านั้นค่ะ ว่าซั่นเพิ่นว่า โหวตทาง SMS พิมพ์ L4 แล้วส่งไปที่หมายเลข 4642211 เด้อพี่น้อง ไม่จำกัดจำนวนครั้งโหวตได้ตลอดว่าซั่นค่ะพี่น้อง ฝากพลังโตเกียวมิวสิกช่วยกันแหน่เด้อ สู้ตลอด ผู้ชายคนนี้ขอให้ประสบผลสำเร็จในทุกเรื่องนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ สู้ๆ ค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลายคนก็บอกว่าไปเปลี่ยนโปรส่ง SMS ฟรี รอก่อนเพิ่นว่านะคะเนาะ มาสิยากหยังไปโหวตก่อนเพิ่นว่า จั่งใดกะตามแต่เพื่อลูกชายว่าซั่นค่ะ หลายๆ คนก็ร่วมโหวตนะคะ พร้อมแคปหน้าจอที่ส่ง SMS ค่ะพี่น้อง ลงมาในคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้ย เห็นแล้วปลื้มใจค่ะพี่น้อง FC บางคนก็บอกว่าเลิศค่ะ ขอให้ปังๆ ว้าว พระเอกน้อยยูริปังอีกแล้ว สุดยอดมากๆ โตเกียวมิวสิก พี่ยูริปังมาก เก่งมากลูกนะคะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้นะคะ พระเอกเราค่ะน้องยูริค่ะพี่น้องเอ้ย ทั้งดังทั้งปัง ได้ไปเดินโชว์นะคะ ไปร้องเพลง เสียงก็ม่วนม่วนค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่ๆ FC หลายหลายค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ รอโหวตนะคะ เลิศมากเด้อ ลูกชายพ่อบิ๊ก น้องยูริโตเกียวนะคะพี่น้อง ตอนนี้ผู้ใดยังบ่โหวตกะฟ้าวไปโหวตเด้อพี่น้องเด้อ แม่ๆ ไปโหวตกันเยอะๆ นะคะ ว่าซั่น เลิศมากเต้ายูริ ไปโหวตกันต่อจ้า เพื่อลูกชายจัดไป ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ ซึ่งแม่ๆ FC สามารถไปโหลดได้เด้อ เพิ่นบ่จำกัดจำนวนโหวตค่ะ สามารถโหวตได้เรื่อยๆ แม่ๆ FC บางคนก็บอกว่า โอ้ย ว่าซั่น ข้อยนี่ไปโหลดฟรีมาก่อน ว่าซั่น เฮ็ด SMS โหลดฟรีก่อน เพราะว่าโหลดนะคะ โหวตให้น้องยูรินี่บ่จำกัดจำนวนครั้งค่ะพี่น้อง ซอยกันดันๆ ปังๆ นะคะ ซึ่งพ่อบิ๊กนะคะ บอกว่าปีนี้ขอให้ได้ที่หนึ่งเด้อ จั่งใดกะรอชมผลงานน้องยูริเด้อค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มีรายชื่อก็ภูมิใจมากแล้วน้องยูริ สุดยอดมาก สุดยอดจ้ะ ยินดีด้วย ซึ่งล่าสุดเพิ่นกะได้ไปทำการแสดงละครสั้นตั๊วพี่น้อง ละครเรื่องหยังก็รอติดตามชมเด้อว่าสิเป็นเรื่องหยังนะคะเนาะ ติดตามน้องนะคะ ให้กำลังใจน้อง สุดยอดมากๆ เลยนะคะพี่น้อง สุดยอดอีหลี เยี่ยมอีหลี ปีนี้เป็นปีของน้องยูริจริงๆ ดังปังแฮงค่ะนะคะ ขอให้ได้ที่หนึ่งเด้อน้องยูริ จัดไปค่ะ ขอให้ได้ที่หนึ่งนะคะ ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิก เชื่อว่าแม่ๆ FC หลายๆ คนค่ะ กะให้กำลังใจนะคะ ซอยกันโหวต ลูกยูริลูก แม่คะแม่ๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกจงเจริญ เดี๋ยวแม่ๆ ไปช่วยโหวตให้น้องยูรินะจ๊ะ ปังคัก พาลูกรวยคัก ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดยอดอีหลี ฝากแม่ๆ เอ็นดูบักหล้านำเด้อ เพิ่นว่านะคะเนาะ สู้ๆ เด้อ พลังโตเกียวมิวสิกสุดยอดอยู่แล้วนะคะ รวมใจเป็นหนึ่ง รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันไปสู่ฝั่งฝันนะคะ ให้พ้อแต่ความสำเร็จนะคะ สุดยอดอีหลี ปีนี้ปีทองนะคะ ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่นะคะ เพชรบูรณ์ค่ะพี่น้องเอ้ย หน้าเวทีนะคะ แฟนเพลงนะคะพี่น้องล้นหลามมากๆ ตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ฟีลดาราเลยล่ะค่ะพี่น้อง ลงรถตู้มามีการ์ดนะคะ คอยดูแลนะคะ คือเซฟความปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮาดังแฮงค่ะพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะ คิวงานก็เต็มจ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้ทางบอสบิ๊กนะคะ พาลูกๆ ค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ สร้างผลงานออกมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ แม่ๆ FC เห็นเพิ่นก็ดีใจแล้วนะคะเนาะ สุดยอดอีหลี หลายๆ คนก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ว่าน้องยูริให้ได้ที่หนึ่งเด้อ ว่าซั่น ที่หนึ่งแน่ๆ ของปี ว่าซั่น สุดปังอีหลีค่ะพี่น้อง ซึ่งจดหมายมาถึงบอสบิ๊กแล้ว ซึ่งบอสบิ๊กแล้วก็บอกว่ายินดีส่งน้องยูริเข้าร่วมในการโหวตครั้งนี้จ้า ยิ้มแบบมีความสุข จั่งใดก็ยินดีนำบอสบิ๊ก แล้วก็ยินดีกับน้องยูริด้วยนะคะ จั่งใดก็ขอให้ได้ที่หนึ่งเด้อนะคะเนาะ อันแม่ๆ นะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเนาะ ก็ซอยกันโหวตเป็นกำลังใจนะคะ ศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีคอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์เข้ามารับชมรับฟังใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ เว้ามาแล้วแอดมินก็สิฟ้าวนะคะพี่น้อง ไปเลือกแพ็กเกจนะคะ โหวตให้น้องยูริบ่อั้นก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณค่ะพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำแน่ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า